ดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Weekly นะ เพราะว่าวันนี้เปิดสัปดาห์มาใหม่นะคะ จะพามาดู channel ราคาของ Time Frame Weekly นะคะ จะอยู่ระหว่าง Resistance ที่ หนึ่งแปดสามสามจุดแปดสาม เหมือนเดิม แล้วก็ Support ยังอยู่ที่ เจ็ด หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งจุดห้าสาม นะคะ แต่อันนี้มันเป็น channel ที่กว้างอยู่นะจ๊ะทุกคน ก่อนหน้านี้ข้างบนมี red dot ราคาย้อนขึ้นไปเหมือนจะ test อีกรอบหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันอยู่กลาง channel พอดีเลย แล้วทีเนี้ยต้องมาดูใน time frame ย่อยนะ ว่าวันนี้เนี่ยมันจะอ่ามันอยู่ตรงกลางแล้ว มันจะไปข้างบนหรือไปข้างล่างนั่นเองนะจ๊ะ โอเค มาดู daily นะ ที่ Daily Channel ของมันยังเป็นที่ Resistance ล่าสุดนะคะ ที่มันติดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์จุดสี่หก นะคะ กับ Support ที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ เราจะสังเกตว่าที่ Daily อะราคามันมีการขึ้นไป Test แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ซึ่งมันก็สัมพันธ์กันกับมันติดอยู่ตรงนี้แหละ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ย มันก็เลยมีการเด้งตัวกลับของราคาลงมานะคะ หลังจากที่มัน test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราดูแท่งราคาที่ Channel ของ Daily เราจะเห็นว่ามันเข้าใกล้ Support ล่างของ Channel Daily ที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะ ก่อนหน้านี้เราเห็น Red Dot มาข้างล่างยังไม่มี Blue เราก็หวังใจว่าเฮ้ยเขามีโอกาสลงมา test หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ อีกรอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวตามดูอีกทีนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะเทรนนะคะ turn มาเป็นขาลงอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่ามัน test แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วมันยังไม่ได้ยืนแท่งผ่านนะ เพราะว่ามันเป็นการ test ครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะจ๊ะ มาดูแรงซื้อแรงขายนะคะ ตอนนี้แรงขายมี direction มานะคะ แต่ว่ายังไม่เต็มนะจ๊ะ ก็คือมันก่อตัวมาแต่ยังไม่เต็ม ส่วนแรงซื้อนะคะ มันพักตัวแล้วนั่นเองนะคะถ้าเป็นมุมมองของ Daily ก็คือยังมีโอกาสที่จะลงมา test support ข้างล่างของ Daily นั่นเอง แต่จริงหรือเปล่าไปเช็ค time frame ย่อยกว่านี้ที่ สี่ ชั่วโมงค่ะ ที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้แท่งราคานะครับลงมา test support เดิมนะครับ ที่เป็นกรอบราคาของ สี่ ชั่วโมงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ หนึ่งเจ็ดหกสี่จุดเจ็ดสี่ นะ เราจะสังเกตว่ามันสัมพันธ์กันกับตรงนี้มันเป็นบริเวณของ แอล เอ็ม เอ สองร้อย พอดีเลยนะจ๊ะทุกคนก็คือกำลังวัดใจอยู่ว่าจะเด้งเชือกตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าจะทำเชือกตรงนี้ขาด โอเค มีโอกาสเป็นอันไหนได้เดี๋ยวเราวิเคราะห์ indicator ตัวอื่นนะ เราจะเห็นว่าช่อง Channel นะครับของ สี่ ชั่วโมงอ่ะเราจะเห็นว่า indicator มันวัดให้แค่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นด้านบนอ่ะมันอาจจะหาแนวใหม่ในการสร้างแต่เรายังไม่แน่ใจว่าบริเวณไหนเป็นแนวนะคะ เพราะว่า เอ่อมันลงมา test กรอบล่างอีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะมีลักษณะสองอย่างคือมันพยายามผ่านกับมันไม่ผ่านแล้วมันดีดกลับ แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นอันไหนโอเค มาดูเทรนนะ เทรนเริ่มกดเป็นขาลงอยู่แต่ยังไม่ confirm นะ เพราะว่าแท่งนี้ยังไม่ได้ผ่านลงมาใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย เพราะฉะนั้นตามดูแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปนะคะว่าจะหลุด หนึ่งเจ็ดหกสี่จุดเจ็ดสอง หรือเปล่า ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดหกสี่จุดเจ็ดสอง มีโอกาสที่จะ turn ลงเป็น turn ลงมาเป็นขาลงสักพักหนึ่งนะคะ หมายความว่ามีโอกาสที่จะลงมาสร้าง balance ฝั่งขาลงนั่นเองเนาะ เพราะว่าทุกคนก่อนหน้านี้มันเคย turn เป็นขาขึ้นนะแท่งราคามันเคยปีนขึ้นเอ่อ แอล เอ็ม เอ สองร้อย รอบหนึ่งแล้ว ขึ้นไปพักหนึ่งมันตบลงมาใช่ไหม เพราะว่ามันชน แอล เอ็ม เอ สองร้อย ที่ Daily เนาะ แล้วทีเนี้ยมันก็มาเด้งตรงนี้อีกหรือเปล่า หรือว่ามันจะทำเชือกขาดนะ ให้ติดตามดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นระยะเหมือนกับว่าตรงเนี้ยเป็นแนววัดใจของวันนี้ เพราะว่าตอนนี้ Blue Dot ก็มาด้วยนะคะ หมายความว่าอาจจะทำให้ชะลอในการลงหรือเปล่า หรือว่าถ้าแรงขายในแท่งถัดไปหมดนะคะ มีโอกาสที่จะดันราคากลับขึ้นไปใหม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นมุมมองของที่ สี่ชั่วโมง ตราบใดที่แท่งยังไม่หลุดเส้น แอล เอ็ม เอ สองร้อย เราก็ยังว่าเป็นขาขึ้นได้อยู่ แต่ก็สังเกตว่าแท่งราคาพยายามกดลงใต้รั้วนะ ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองที่ สี่ชั่วโมงคือให้แรงแรงซื้อกับแรงขายในแท่งถัดไปเป็นตัวตัดสินนะ ว่าเขาจะหลุด หนึ่งเจ็ดหกสี่ หรือเปล่า หรือว่าไม่ test ตรงนี้แล้วไม่ผ่านแล้วเด้งตัวกลับนั่นเอง ในกรณีที่เขาผ่านนะคะ support ถัดมาของคุณ support แรกจะอยู่ตรงนี้นะ มีโอกาส test อยู่เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นที่มุมมอง daily คือมันยังไม่เอ่อยังไม่มี blue dot ข้างล่างนะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุด หนึ่งเจ็ดหกสี่ หรือว่าบางทีมันอาจจะแบบกระตุกมา test ข้างล่างเนี่ยได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นให้เราเช็คทีละ support นะ ก็คือบริเวณนี้นะครับ แถว หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดจุดแปดเจ็ด นะคะ เปลี่ยนสีหน่อย เดี๋ยวงง โอเค แล้วก็เลเวลถัดมาของ support นะคะ ก็คือกรอบล่างของ Daily ที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้ววันนี้ Indicator นะคะ วัดแนวระยะสวิงด้านล่างสุดให้ที่ หนึ่งเจ็ดสามสามจุดศูนย์หก นะคะ ก็ตามดูแนววัดใจก่อนว่าผ่านหรือเปล่านั่นเอง ถ้าไม่ผ่านก็เล่นแบบเด้งเชือกกลับขึ้นไป แล้วก็ทีนี้ก็มาหาแนวว่าถ้าสมมติมันไม่ผ่านตรงเนี้ย resistance แรกของคุณอยู่ตรงไหนนั่นเองนะจ๊ะ ไปดู เอช หนึ่ง หน่อย เอช หนึ่ง นะคะ กรอบของ เอช หนึ่ง นะคะ resistance ข้างบนอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งจุดเก้าเก้า เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ผ่านบริเวณโซนนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดหกสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง จะ turn มาเป็น resistance แรกของคุณนะคะ แต่ถ้ามันหลุด หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง แล้วลงมาถึงตรงนี้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หรือว่า หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ support ที่มันหลุดมาแล้วนะมันจะ turn ไปเป็น resistance แรกของคุณ แล้วก็ถ้ามันกลับขึ้นไปคือมันไม่หลุดข้างล่างจริงๆนะ มัน test แล้วมันไม่หลุด มันก็จะขึ้นไปเช็คทีละระยะของ resistance นั่นเอง โอเค แล้วทีนี้ถัดจาก resistance ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ level ถัดไปของของ resistance ของคุณคือบริเวณนี้ค่ะ หนึ่งเจ็ดแปดหกจุดห้าเก้า นะ ซึ่งกี้ก็มองว่าถ้าในกรณีที่มันไม่หลุด หนึ่งเจ็ดหกสี่ นะครับ บริเวณนี้อาจจะมีโอกาสมาสร้างเป็นกรอบบนของ time frame สี่ชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่าวันนี้ด้านบนยังไม่สร้างนั่นเองนะจ๊ะ โอเค เช็คเลเวลถัดมาของ resistance นะครับ ถัดจาก หนึ่งเจ็ดแปดหก ก็เป็น หนึ่งเจ็ดเก้าหก แล้วก็ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ที่เป็นกรอบด้านบนของ Daily มาดูระยะสวิงด้านบนสุดด้วย เพราะว่าก็มีลุ้นอยู่นะว่าที่ time frame สี่ชั่วโมงเขาก็ยังไม่ได้ confirm กันเป็นขาลงนะ โอเค ระยะสวิงด้านบนสุดนะคะ วันนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดสองแปดจุดสองสาม เนาะ ก็ดูก่อนนะครับ ตามที่บอกในการวิเคราะห์ที่ time frame สี่ชั่วโมงตะกี้ก่อนนะ ว่าหลุดตรงนี้หรือเปล่าแล้วเช็คทีละระยะของ support นะครับ เพราะว่าตัวของที่สี่ชั่วโมงก็ยังลุ้นๆอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงอะไรทำนองนี้นะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวให้มาดู สามสิบ ทำไมถึงบอกแบบนี้ สามสิบ อ่ะ มันสัญญาณการ over มันยังไม่ใช่ขั้นสุดนั่นเอง หมายความว่าในกรณีที่แรงขายมาต่อมันจะพยายามหาระยะเพื่อทดสอบแนวข้างล่างแล้วสร้างสัญญาณ over ให้สุดนะคะ คือลงให้สุดอะประมาณนั้นอะเพราะฉะนั้นแนวที่เรามองว่าเฮ้ยโอกาสที่มันจะเป็นแนวสุดของเขาก็อาจเป็นหนึ่งเลเวลนี้ สองเลเวลนี้ประมาณนี้นะคะ โอเค แต่ถ้าดูที่ สิบห้า ตอนนี้เขา over เสมอกันแล้วล่ะ แต่ว่า สามสิบ มันยังไม่ over เนี่ยก็ตามดูก่อนว่าหลุด หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง หรือเปล่านั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ มุมมองวันนี้คือ อ่า ถ้าเขาจะ ถ้าพี่จะย่อ พี่ก็ย่อให้สุดนั่นเองนะคะ แล้วถ้าไปไม่ไหวแล้วค่อยกลับเข้ามาในกรอบอะไรทำนองนี้นะจ๊ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าสี่ชั่วโมงเทรนหลักของวันเนี่ย มันยังไม่ได้ confirm เปลี่ยนเป็นขาลงนั่นเอง โอเค แล้วก็วันนี้ต้นสัปดาห์นะคะ อย่าลืมเช็คข่าวสารในตารางนะคะสำหรับประกอบการเทรด วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย